ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
I don't want to play with you anymore.
เย่ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูตัวละครกันเนาะ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเจ้าเจ้าโจทาโร่เนาะ หรือว่าในเกมชื่อว่าโคทาโร่เนาะ ซึ่งเจ้าโจทาโร่เนี่ยก็เป็นตัวละครที่มาจากเรื่องโจโจ้ Blizzard Adventure เนาะ เออ หรือว่าโจโจ้ล่าข้ามสหัสวรรษเนี่ยแหละ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ เออ ก็ซึ่งเจ้าโจทาโร่ที่เรามีเนี่ยก็คือเลเวลสามสิบตันเนาะ แล้วก็ค่า Modify ค่อนข้างตึงอยู่นะ เพราะว่า damage อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เลยนะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เนาะ แล้วก็ค่า cost เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะ คือถ้าสมมุติระยะเป็น หนึ่งจุดห้า เนี่ย คือกูได้ stat ที่สมบูรณ์แบบจัดๆเลยนะ เออ ก็นั่นแหละนะ อย่าง patch เนี้ยมันเป็นอัปเดตโจโจ้ใช่ปะ ซึ่งเจ้าโจทาโร่เนี่ยมันมีขั้น Evolution เป็นร่าง เอส อาร์ บวกใช่ป่ะ ไหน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 นี่ก็จะเป็นร่าง Star Platinum ที่ดูขรึมเข้มมากกว่าเดิมนะ เออ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูร่างแรกก่อนเลยละกันนะ ว่าพี่แกจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก่อนไป Evo นะ เออ ก็นั่นแหละ ไปดูในเกมกันเลยละกันนะ ไป ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าโจทาโร่ร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็สำหรับโมเดลพี่แกก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือโจทาโร่อะ <laughs> แต่ว่าโมเดลพี่แกแบบ อืม ก็เท่นะ ไม่เชิงว่าแข็งนะ เพราะแขนแกก็ขยับเนาะ แต่ว่ารายละเอียดของโมเดลชุดเชิ้ตอะไรพวกนี้มันยังเป็น พี เอ็น จี อยู่เนาะ ส่วนเรื่องหมวกอะไรเอ่ย อันนี้ถือว่าเท่นะ เออ ก็โมเดลโดยรวมถือว่าออกแบบมาได้ดีนะ อันนี้คือร่างแรกเนาะ คือมีมาตั้งแต่เกมเปิดแรกๆแล้วนะ มันอาจจะดูธรรมดาเนาะ เออ ต้องไปดูร่าง Evo นะว่ามันจะเป็นยังไงนะ สำหรับร่างแรกก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของพี่แกหน่อยละกันนะ เออ ก็สำหรับค่าวางพี่แกอยู่ที่ สี่ร้อย นะ คือโคตรถูกเลยนะ จึ๊บ ปึ๊บ ก็ค่าวางขั้นต้นของพี่แกอยู่ที่ สี่ร้อย นะ เออ ก็ damage ต้นของพี่แกเนาะอยู่ที่ แปดร้อยสิบสอง นะ ระยะอยู่ที่ สามสิบสาม เนาะ แล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่ วิเนาะ อืม พอวางขั้นแรกก็ตีเป็นทรงลายนะ เออ ไหนดูเอฟเฟกต์พี่แกหน่อย ก็จะเป็นการเรียก Star Platinum พุ่งไปต่อยเนาะ เออ นั่นแหละ Star Platinum แมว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 หรือนี่มีเสียงไหม มีเสียงมั้งไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ยิน ก็เดี๋ยวอัพต่อกันเลยแล้วกันนะ เจ็บ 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 เหมือนจะไม่เปลี่ยนท่านะ จะ โอเค อัพขั้นนี้มี skill กดเนาะ โอเค อัพตันละ ก็เหมือนจะมีแค่ท่าเดียวเนาะ ก็คือท่า Star Platinum สไลด์ไปต่อยนะ ก็ damage อัพตันของเจ้าโจทาโร่ร่างแรกเนาะอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบสี่ เนาะ ระยะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะ แล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่ วินะ แล้วก็พออัพตันตีเป็นทรงลายเหมือนเดิมนะ แล้วก็มี skill กดเนาะ ก็ skill กดก็น่าจะเป็น time stop ใช่ มันก็เขียนแปะไว้อยู่เนาะ time stop หก วิ จึ๊บ นี่ประมาณนี้ ก็คือแบบกังเลยอะ่ะ เออ พอตัวไหนหยุดเวลาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่บนหัวนะ เออ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเจ้าโจทาโร่ร่างแรกนะ มันไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยนะ เออ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าโจทาโร่ที่ อีโว แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ คือ อีโว มาแล้วพี่แกมี Blessing เว้ย ก็คือเป็น stand Star Platinum เนาะ แล้วก็มีท่าตัวละครเราเนี่ยเป็นยืนแบบโจทาโร่นะ เออ ถือว่าเท่เลยนะ เออ เชโดผู้ใช้ stand เนี่ยไม่ได้มีแค่เจ้าหรอกเนี่ย เออ มีกูด้วยเนี่ย เออ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของเจ้าโจทาโร่ร่างที่ อีโว แล้วก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือโมเดลคล้ายๆเดิมเนาะ แต่ว่ามีรายละเอียดมีความเป็นสามมิติเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ร่างนี้มี Star Platinum ยืนอยู่ข้างหลังเนาะ คือร่างแรกเนี่ยมันยังไม่มี Star Platinum นะ เออ ก็คือมีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้มายืนด้วยนะ เออ ก็โมเดลเป็นประมาณนี้นะ คือมีความคมชัดมากขึ้นแล้วเหมือนหน้าพี่แกจะใหญ่ขึ้นด้วยนะ เออ จากร่างแรกเนาะ ชุดเชิ้ตชุดก็ยังเป็นแบบ พี เอ็น จี อยู่นะ แต่ว่ามีความคมชัดขึ้นเนาะ แล้วก็พี่แกก็มีโซ่ตรงนี้นะ ที่เป็นสามมิตินะ แล้วก็มีเป็นแบบตรงคอเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีผ้าคลุมผ้าคลุมนะ ก็คือ อีโว มาแล้วเท่ขึ้นนั่นเองนะ ประมาณนั้นนะสำหรับเรื่องโมเดลนะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์พี่แกหน่อยแล้วกันนะ เออ ก็โอเคนะ เปิดมาเนาะสำหรับค่าวางพี่แกก็อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย เลยนะ โคตรแพงนะ อ่า ร่างแรกอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าๆแล้ว อันนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะ เออ ก็เดี๋ยววางเลยแล้วกันนะ วางตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ อุ้ย เชดพอเราวางพี่แกปุ๊บอะพี่แกจะทำการ time stop เลยนะ เออ สแปมได้ปะ ปึ๊บ อุ้ย สแปมได้ เชี่ยเจ๋ง ก็ได้นะสำหรับค่าวาง ก็สำหรับค่าวางอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย เนาะ เออ damage ต้นของพี่แกเนาะก็อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะ ระยะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ ห้า วินะ พอวางขั้นแรกนะ ตีเป็น circle นะ แล้วก็มี passive ติดตัวก็คือ Less เอ ที เค นะ ก็คือจะทำ damage ทุกๆ อ่า ก็เรียกว่าเพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆนะ ทุกการโจมตีนะ เออ ไหนดูท่าโจมตีพี่กันหน่อยสิ ก็เดาไม่ยากหรอกก็เป็นการให้ Star Platinum พุ่งไปต่อยนะ เออ เห็นป่ะพอโจมตีปุ๊บก็จะมี damage พุ่งขึ้นบนหัวนะ เออ เก้าสิบเอ็ด damage นะ เออ ท่าแรกก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้าโจทาโร่เนาะ เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกัน จึบ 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 โอเคนะ ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Aura Barrage เป็น circle นะ เออ ก็ใช้ค่า up อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ เนาะ ก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสี่ นะ เพิ่มระยะไปอีก สี่ นะ แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีอีกหนึ่งเนาะ ก็คือจะตีเป็น หก วินั่นเองนะ เออ ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวดูท่าซิ Barrage เราดูที่โจทาโร่ไม่ได้ดีกว่า เพราะว่ามุมกล้องมันไม่ได้ล็อกที่ stand นะ เออ ปุ๊บ ก็คือเป็นการพุ่งมาทุบทีนึงเนาะ แล้วก็ต่อยรัวๆปุ๊บ อุ้ย เอฟเฟกต์สวยมากเลยอะจึ๊บ พุ่งไปต่อยเนาะ แล้วก็พุ่งไปทุบ เออ พุ่งมาทุบก่อนนะ แล้วก็ต่อยรัวๆ เออ เชี่ยเท่ดีนะ เออ ก็เดี๋ยวเอาต่อเลยแล้วกันเนาะสำหรับขั้นนี้ จึ๊บ จึ๊บ โอเคนะ ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า time stop เนาะ เป็น circle นะ เออ ก็จะใช้ค่า up อยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะ เพิ่ม damage เป็น สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็เพิ่มระยะ สี่ นะ แล้วก็ไม่ได้เพิ่ม เอส พี เอ อะไรเลยนะ เออ จึ๊บ ว้าว time stop circle ก็คือ skill แหละ เออ พิมพ์เขียนว่า skill ก็พอนะ ไม่ต้องเขียนหรอกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เออ ช่างมันเถอะนะ พออัพตันเนาะ ก็จะมี skill กดให้ขึ้นมานะ ก็คือหยุดเวลา แปด วินะ เออ ไหนลองกดดูสิจึ๊บ stop อุ้ย มี cutscene ด้วย แต่โคตรเร็ว ก็เป็นการหยุดเวลาเนาะ น่าจะหยุดประมาณ แปด วินะ จากที่พี่แกเขียนไว้นะ เออ ว้าว cooldown ประมาณครึ่งนาทีเนาะ เออ ประมาณนั้น เอ้ย เจ๋งอยู่นะ เออ ไหนดู damage อัพตันซิ ก็ damage อัพตันของพี่โจทาโร่ อีโวแล้วนะ เออ ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เนาะ ระยะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เนาะ แล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ ก็คือ damage จะไม่ตายตัวเนาะ เพราะว่าพี่แกมี passive คือ Raise เอ ที เค เนาะ ก็คือเพิ่ม damage เรื่อยๆนะ เออ แล้วก็อันนี้คือการรวมค่า Category Leader เนาะ แล้วก็ค่า Modify เรียบร้อยแล้วนะ เออ ก็ค่อนข้างเก่งนะ ไหนลองหยุดเวลาทีดิเออ ไอ้น้องโคตรเท่นะ แล้วก็ความพิเศษของพี่แกก็คืออีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือวางปุ๊บ time stop ปั๊บ นี่ เชียโคตรเท่ แล้วก็สแปมได้นะ อืม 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 เนี่ย สแปมได้ด้วย โอ้โห เจ๋ง โจทาโร่นี่อาจจะเป็น meta นะ เออ อาจจะเป็น meta นะ เออ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าโจทาโร่อีโวนะ เอาเรื่องอยู่ เออ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าโจทาโร่นะ ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างตึงนะ เพราะว่าสามารถ spam time stop ได้นะ แต่ว่าปกติแล้วกูก็ไม่ได้เล่นหรอกนะไอ้พวกหยุดเวลาเนี่ย เพราะว่ามันไม่มี auto time stop ไง คือ ถ้ามันมีแบบ All Star คือจะเจ๋งมากนะไอ้ Active Auto Active Skill นะ คือตอนนี้ยังไม่มีนะ เออ อนาคตอาจจะมีก็ได้นะ เออ ก็นั่นแหละนะ โจทาโร่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อาจจะเก่งก็ได้นะ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ evo ครบทุกตัวไง เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปทีหลังอีกทีหนึ่งเนาะว่าในอัปเดตเนี้ยควร evo ตัวไหนมาเล่นนะ เออ แล้วก็ต้องขอบอกอีกเรื่องหนึ่งนะว่าถ้าสมมุติว่าคลิปนี้คุณภาพมันกากก็ต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้มีปัญหากับโปรแกรมอัดนะ ซึ่งโปรแกรมอัดมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ มันไม่อัดหน้า Roblox ให้นะ เออ เราก็เลยต้องแบบว่าอัดแบบว่าเขาเรียกว่าทั้งจอเนาะ ซึ่งพออัดทั้งจอมันจะกินทรัพยากรคลิป อ่าเขาเรียกว่ากินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วมันจะทำให้คลิปค่อนข้าง lag และไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ เออ นั่นแหละนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเนาะ ก็คือเราตัดสินใจแล้วว่าจะ cancel คลิปที่เป็นสรุปอัปเดตนะ เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าอัปเดตนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรที่หวือหวาขนาดนั้นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับ balance ทั่วไปเนาะ แล้วก็เพิ่ม อ่า ไอตัวละครนิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วก็พวกอะไรยิบย่อยนะ คือไม่รู้อ่ะ ก็คือกลัวทำคลิปไม่ละเอียดด้วยแหละนะ เออ ก็ต้องขอให้เข้าใจจริงๆนะ เออ ก็นั่นแหละนะ พูดมาเยอะแล้วก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าโจทาโร่เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอยู่กับ ดี โอ แล้วกันนะ เออ ก็ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเป็น ดี โอ นะ เออ ก็โจทาโร่ประมาณนี้นะ ก็ไปละ Bright.